เสียงกุญแจดังโป้งล่างโอเคครับวันนี้เราก็มาอยู่กัน แหมคำยอดฮิตก็มาสักที วันนี้เราจะมาสอน เล่นแรงค์นะครับตอนนี้ผมก็อยู่ในระดับที่ว่าเกือบขึ้นแพลทินัมแล้วนะครับแรงโกไอวีนะฮะ นะซึ่งคลิปนี้เราจะมาสอนเล่น น้ำนะครับถือเป็นโอกาสอันดีที่เราจะมาสอนบังเอิญจริงๆขั้นแรกนะครับเราก็จะ อยู่อย่างนี้นะครับจนถึงวงแรก มันไม่มีโอกาสที่ว่าวงแรกจะถึงได้สักทีนะครับเนื่องจากว่าเอาง่ายๆว่า หนึ่ง แขนเอ้การเล่นสมัยนี้นะครับมัน แหกกฎเยอะแยะมีบงมีบั๊กมากมายนะครับ นะ นะซึ่งบั๊กตรงนู้นน่ะที่ผมต่อยอ่ะก็เคยเกิดขึ้นจากผมมาแล้วนะครับนะ ก็บอกว่านี่นี้คือบอร์ดแลนะครับนะเป็นบอร์ด ของ Street Fighter นะหลังจากหมดกิจกรรมจะกลายเป็นของแลทันทีโดย นะครับและให้กำกับมาขายนะครับนะ ก็ เดี๋ยวเรารอสักครู่นะฮะเดี๋ยวเราจะมาชมนะฮะเราก็แคมป์มาอย่างนี้ครับจนถึง วงบีบวงแรกนะครับถ้าเขตปลอด จะลดนะครับเราจะต้องขึ้นจากน้ำได้แล้ว นะครับนะซึ่งตานี้คนก็ลดเยอะอยู่พอสมควรนะ โอเคเดี๋ยวเจอกันช่วงต่อไปเลยฮะ โอเคฮะ ก็บอกไว้เลยว่ามันก็ ค่อนข้างที่จะเอาแล้วครับตอนนี้มีคน ชิบหายแล้วเราต้องรีบฟาร์มก่อนฮะก่อนที่เราจะตายนะฮะ นะก็ ผมนานๆเนี่ยผมจะได้เล่น Battle Royale ทีให้คุณผู้ชมได้ดูนะฮะเฮ้ย ดูเหมือนว่าตอนนี้เหมือนจะเห็นผมนะ แล้วผมขึ้นมาจากน้ำด้วยเพิ่งขึ้นจากน้ำนะฮะวงแรกก็วงไกลฮะเราต้อง ผมว่าน่าจะตายดูโทรดูทรงแล้วเนี่ย เราต้องเพ่นหนีก่อน ฮะได้ยูซี่มาฮะ เนี่ยเหลือสิบแปดคนฮะ ภายในไม่กี่นาทีฮะ ขึ้นพอคนแล้วอะนะ นะฮะ เอาง่ายแพทนี้นะครับก็ผมกำลัง คำนวณตารางซีซั่นยี่สิบสองอยู่นะฮะก็ใคร รอ รอต่อไปนะครับ นะ สัปดาห์เอซีซั่นนี้เนี่ย สิ่งที่จะ เพิ่มมาเนี่ยก็คือ มียูซี่นะฮะมาปืนพก วี เอส เอส เนี่ยที่ผมใช้ก็น่าจะขึ้นระดับด้วยนะฮะซึ่งผมใช้เนี่ย มันก็ดีนะแต่ว่า มันก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะฮะ ก็ใครที่ มีคนถามว่า ช่วงนี้เรียนออนไลน์เป็นไงบ้างนะครับ ผมก็ไม่ค่อยเครียดเท่าไหร่นะ อ้าวเราวงบีบแล้วจังหวะนี้กูยังฟาร์มอะไรไม่เสร็จเลยเฮ้ย เพื่อนเพื่อนใจเย็นๆได้ไหมเนี่ยฮะ แล้วก็มีคนขอผมว่า เอ้ยขอจากผมนะว่า นี่ครับนี่คุณถามจริงไหมว่าถ้าผมยิงหัวผมยิงได้ไหม ผมยิงได้ แต่เป็นในช่วงที่ผมไม่ stream เพราะเวลา cast เกมเนี่ย เครื่องบางทีจะ lag แล้วก็ด้วยนะฮะ ซึ่งทำให้ moment ในการเล่นเราไม่ค่อยสนุก นะ อ่ะวงบีบเลยอ่ะ กินเดี๋ยวสี่ก่อน เฮ้ย เหมือนเห็นแล้ว มันอยู่ไหนเนี่ย อยากยิงจังเลย โอ้โห อยู่นี่ อยู่นี่ก็ไม่บอก เฮ้ย อ๋ออ๋อตายนะ ตาย อ้าว เรียบร้อยครับผม โอ้โห คนกำลังจะ เยี่ยคนกำลังจะนี่อยู่แล้ว โอ้ตายตาย เราได้ค่าหนึ่งคิวแล้วฮะ แหม อืม แอคไปก่อนหนึ่งที เออ ยังไงเราก็ อืม ฝับฝับ ฝับ อือหือสวยงามฮะ โอเคฮะ สถานการณ์ตอนนี้เหลือแปดคนสุดท้าย ถ้าไม่นับผมก็เหลือเจ็ดแหละ โอ้โห ตายแล้วฮะ ได้เวลาที่ต้องเพ่นหนีเข้าวงนะฮะ คือเล่น การเล่นสไตล์นี้ของผมเนี่ย เล่นได้กันสามอย่าง คือเล่นแคมป์ป้อม เล่นแคมป์ในน้ำ แล้วก็ อยู่นอกวงนะฮะ จนวงที่สอง สิ้นสุดเนี่ย เราต้องรีบเข้าวงให้ได้แล้วนะครับ ไม่นั้น เนี่ยจะตายสูงมาก วงต่อไปที่ผมตรวจสอบและเป็นอยู่ในช่วงเขตมาสกินะฮะ เราต้องเข้าไปก่อน นะฮะ นะ skin รถรถที่ผมใช้อยู่เนี่ยเป็น skin ที่ไม่มีการกลับมาขายนะครับ เป็น skin ของซิขั้นสูงนะ บางคนอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำนะฮะ ผมขออย่า ตุ๋ยที่รถพังก่อนนะ อ่ะกระบะเหมือนกันเอ้ยเฮ้ยมีมี ว่าต้องมีคนแล้ว มีคนไหม ไม่มีเว้ย โอ้ยมีคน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  มีคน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  มีคนรถจะพังรถจะพังรถจะพังเพ่นเพ่นหนีเพ่นหนีทำเป็นเพ่นหนีทำเป็นเพ่นหนีวิ่ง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 โอ้ เออเรียบร้อยโอ้โห โอ้โห คือเอาง่ายๆแล้วคือจริงๆอะผมตั้งใจจะเบรก เบรกแล้วเพ่นไปทางนู้นโอ้เขาใช้สกายเลอร์ด้วยไงเออโอเคฮะสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้และพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ